ว่า จะหายได้ ดีผมเนี่ยก่อนว่าน โอ้ยรถ รถหลายฮะ กลับไปบ้านตัวหอดสอง
ไปงานอย่างค่ะ
ห้องปฐมครับ ผู้หลายดีครับผมบอกเลยว่าสิมีคนอยู่ในป่าป่าหักอีหลี คนเขาบ่ได้อีกบ้านอ่ะ
โอ้ย
บ่ต้องอายกินเด้อจ้านี่
แต่ก็อยากอายอยู่ได้อยากเห็นกล่อง
มามาซื่อๆ โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อจ้าแต่ว่ากะ เนาะคือว่าล่ะเข้าใจเนาะ ไอ้อันนี้ตลกจรจัดมา
พ่อสวัสดีค่ะ
เออเนี่ย
มาแต่แบบ
สูงเบา
แหมงานยกเลิกแหม
มึงบอกหัวหน้าไปนี่
บอกว่าอย่าง
บอกว่าสิมาขึ้นเล่นตลกมื้อนี่
บ่แล้วมะมวนเดี๋ย
บ่ ขึ้นรถแล้วอีห่ามึง ขึ้นรถมึงเอาสุดมานำบ่
อืมบ่แล้วนะ
เอาเอาดีๆ เอาดีๆ
มีแต่ยูทูบเบอร์จักสิย่างไปทางไหนจักสิบ่แค่อันกันตันเขา
เอาอีหลีเด้ ไปหายายตรงไปยายไปหายายตรง ไปเปิดโทรทัศน์ให้หมอตู่แหน่หมอตู่บ่มีผู้เปิดโทรทัศน์
เครื่องไม้เครื่องข่าวอีหยัง บ่เคยเห็น
ซอยซิบมังตับบ่ฮงไปแซ่บบ่
จ้าเดี๋ยวซิมจ้า
รอบนี้สมหรือเข้ม
หวานบักฮุง
โอ้ ว่างสัตว์
ข่อยมีความรู้สึกว่า เป็นเอฟเฟกต์มาจากการที่ข่อยเป็นโควิด
ก็ได้บ่รู้รส
เพิ่งจะบ่รู้รสวังมื้อวานมื้อก่อนเนี่ย เหมือนกับว่ามันมันชาลิ้น
อ๋อ อืม
มากกว่า
อืม
แม่นกินยา
ใส่เสื้อเขียว
เสื้อขาวสิคะข้างในใช่ไหม
ไม่พี่ใส่ ต้องเขียวทั้งตัว
ผู้ใดขึ้นก่อนนี่
เอาอ้ายสิขึ้นอันนี้อยู่แล้วแหมอ้ายสิขึ้น
เอาบอกว่าว่าแม่นั่นสคริปต์เฮาแหม
อ้ายขึ้นก่อนก็คือเพิ่นจบ เพิ่นจบอ้ายจบปุ๊บแล้วเพิ่นจั่งออก
เอามีตลกอันนั้นบ่
เอาเขาออกไปแหย่ไปแทงไปอิหยังก็ว่าไป
เอาบ่เอาเอาเอาที่มาแก้เสียที่ YouTube เนี่ยว่าอันนั้นแหมอัน อัน รถบัสเฮาแหม
เอารถบัสก็อยู่แล้วก็ตอนสุดท้ายเออ
เรียนอ๋อหลังรถบัสแล้วแล้ว
บ่แม่นก่อนรถบัสเด้พอแต่แอนร้องจบก็เอารถบัสออกมาอ้ายอ้าย
อ๋อ
เอาเล่นกับแอนจักหน่อยหมู่โตก็เอารถบัสออกมาเอารถบัสออกมาในขณะที่ ให้เขาอยู่หันนำ
แอนร้อง ร้องเพลงสุดท้ายบ่
เออแอนร้องเพลงสุดท้ายหมู่โตก็อยู่รถบัสมาโลด
อืม
ก็เล่นอยู่ใน ซีนนั้นเลย
อืม
ขออนุญาตถ่ายคลิปเลยเด้อค่ะ
โอ้ยเงิดยูทูบเบอร์
เอาอยู่น้ำมาเปิดโทรทัศน์ได้นี่ให้มันขึ้นไปเปิดโทรทัศน์ให้แหน่
เออ
ขึ้นเล่นตลกโทรทัศน์
ก็ขึ้นออกไป
อ้าว
เออ
แต่อย่าหัว
ออกสองช่วงเท่านั้นพอดีมาตัวได้ไปกัดแน่
อันนั้นนั่น
อีน้ำขวัญใจแฟนๆระเบียบวาทศิลป์ใจเกินร้อย เสียงอีสาน
เป็นหยังล่ะผมไปโลด
<laughs> มึงก็จอนจัดอีหลีน่ะนะเอ้ยมึงก็ยอมรับบ่โลด
ต่อได้ยังพี่นางได้ยังกินจ้า
เออ
ขออนุญาตทานเลยนะครับพี่นาง
เอออ๋อ
หลายอย่างเลยค่ะ ออก
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อันฝ่ายผูกแขนเพื่อออกไว้แถบปกติตามธรรมเนียมเพิ่นเอาไว้สามคืนผู้ได้ค่ะต่อเอาพี่นาง
เฒ่าหรือว่าเฒ่า เออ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  โอเคโอเค
แขนข่อยซ้ำเบิด
คือหมู่เจ้าย่างไปใช้บ่ได้คือโอ้
คาดหลายบอก
คาดหลาย
ยโอ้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 ย
พอดีอ่ะ ก็เป็นแบบแบบไม่แล้วเนาะ
โอ้ย
อันป้ายไฟไหม้แล้วไปหมอรับเงินแสนนี่
อันบ่ต้องเฮ็ดป้ายไฟ
ไปไปแล้วน้ำสั่งจากดี
เขาใส่ป้ายเพชร
มา
<laughs> ป้ายสว่าสลอบกี่ผู้นี้หามึงสาด
ยามแก่เนาะ
มันแค่ในสิเห็นหมอลำสิบ่เห็นแต่ป้ายสิเป็นตาเหลี่ยมคักแท้
เพชรขึ้นไปให้มันได้อันนั้นเลย บ่ล่ะ
ได้อยู่อิหยังก็ได้
เน้นเน้นความอลังการ
นี่ก็มาลังกา
ก็ใส่ผ้าใบกันนั่นเนี่ย
เอาไปขึ้นกลุ่มเปิดก่อนครับพี่น้องหัวหน้าจะขึ้นกลุ่มเปิดนะคะ
ใส่เป่าใส่สูทโอ้
มื้อนี้
วันที่สิบเก้าอันตีนักเรียนคือเก่าแมันบ่ตีนักศึกษาคือเก่า
มา
มีแต่ยูทูบเบอร์ดงยูทูบเบอร์เลยใจเกินร้อยเป็นดงยูทูบเบอร์แหละเด้อ
ไปแล้วพี่น้อง เพิ่นกินข้าวแซ่บอยู่มื้อนี้ กิน เอ่อ
เกิดหยังขึ้นบ่ได้แมันบ่กล้องพึบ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 
อีน่าไปใช้สูตรขึ้นเต้ยกลุ่มเปิดแม่อีนี่แม่
ไปเลยก็ไปเรียนน้ำเขา
เออมึงได้ฟังคำสั่งบ่ไปกันเด้อพี่น้องบัดนี้ขอบคุณค่ะ